เปิดยอดเงินตั๊กบงกชโอนช่วยน้ำท่วมอีกหนึ่งธารน้ำใจที่ไม่เผยออกสื่อ นักแสดงสาวตั๊กบงกชเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่แม้จะไม่ได้ลงพื้นที่ช่วย แต่ก็ยังได้มอบกำลังทรัพย์เล็กๆน้อยๆไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายที่เผชิญเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างหนัก โดยเพจ Facebook ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี โพสต์ภาพพร้อมเขียนข้อความ ขออนุโมทนาบุญกับตั๊กบงกชเบญจรงคกุลด้วยนะคะ ได้มอบเงินจำนวน 200,000 บาทให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทั้งนี้สาวตั๊กก็ได้โพสต์ส่งกำลังใจผ่าน IG ส่วนตัวของเธออีกด้วยว่า ตั๊กขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัย และทีมงานทุกท่าน รวมทั้งมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันและมูลนิธิทุกหน่วยงาน ขอให้ทุกท่านทำงานราบรื่น และขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่อยู่ในเขตพื้นที่ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน มูลนิธิและกู้ภัยทุกหน่วยงาน ทั้งนี้ มูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันเป็นของครอบครัวเบญจรงคกุล ครอบครัวสามีเธอนั่นเอง